ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เอาเสริมวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็บอกว่านะคะ ระบายสีจำนวนเงินให้เท่ากับสินค้าด้านหน้า แล้วเขียนราคาให้ถูกต้องนะคะเอาสมมุติว่าเราจะไปซื้อยางลบอ่ายางลบ ยางลบ อ่ายางลบเนี่ยมีราคา มีราคาเท่ากับ แท่งละสามบาทอ่าถ้าแท่งสามบาทเนี่ยเราต้องใช้เหรียญบาทกี่เหรียญเอ่ย อ่าเหรียญบาทสามเหรียญใช่ไหมลูกอ่าไปซื้อยางลบนะคะ ราคาสามบาทเนี่ยเราก็ต้องใช้เหรียญบาทสาม เหรียญนะคะเอาสมมุติว่าปากกาปากกา ปากกาเนี่ย ด้ามละห้าบาท ด้ามละห้าบาทเราต้องใช้ เหรียญอะไรเอ่ยอ่าต้องใช้เหรียญห้าเนี่ยไปซื้อนะคะ เนี่ย ใช้เหรียญห้าเนี่ยไปซื้อปากกาด้ามหนึ่งราคาห้าบาทนะคะ ต่อไปสมุดอ่าสมุดเนี้ย สมุดเล่มเนี้ยราคาสิบบาทนะคะอ้าวถ้าสิบบาทเนี่ยเราต้องใช้ เหรียญอะไรลูกอ่าเหรียญสิบไปซื้อใช่ไหมคะอ้าวใช้เหรียญสิบไปซื้อสมุด ที่มีราคาเท่ากับสิบบาทนะคะอ้าวเนี่ย เดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกเนี่ยก็บอกว่านะคะให้เด็กๆเนี่ย ระบายสีจำนวนเงินให้เท่ากับสินค้าด้านหน้าแล้วเขียนราคาให้ถูกต้องลูกก็ดูนะคะ อ้าวดูยางลบอ่าด้านหน้าเนี่ยเป็นยางยางลบราคาสามบาท มันบอกราคาอยู่แล้วสามบาทอ้าวลูกก็ต้องอะไรเอ่ยใช้เหรียญบาทกี่เหรียญเอ่ยคุณครูบอกแล้วเมื่อตะกี้สามเหรียญใช่ไหมคะอ้าวลูกก็ระบายเหรียญบาทสามเหรียญเลยหนึ่ง สองสามเอาแล้วก็เขียนบอกราคาด้วยว่าสามบาทนะคะ เอาต่อไป เอาต่อไปอะไรเอ่ยภาพต่อไปเป็นไอไอติมใช่ไหมลูกไอติมราคาห้าบาทห้าบาทอ้าวห้าบาทเราใช้เหรียญอะไรเอ่ย อ่าเหรียญห้าอ่าเหรียญห้าอยู่ตรงไหนอ่า เหรียญห้าอยู่ตรงนี้อ่าราคาห้าบาทถ้าเป็นเหรียญบาทก็ใช้กี่เหรียญเอ่ยห้าเหรียญใช่ไหมลูกอ่าถ้าลูกใช้เหรียญบาทก็ห้าเหรียญลูกก็ระบายเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเอาแล้วก็เขียนบอกราคาด้วยว่าห้าบาทนะคะ เอาต่อไป เป็นอะไรเอ่ย กบเหลาราคาเท่าไหร่เอ่ย ห้าบาทเหมือนกันนะคะ ถ้าเราใช้เหรียญห้านี้ก็เหรียญเดียวใช่ไหมลูกแต่ถ้าเป็นเหรียญบาทเนี่ย ก็ห้าเหรียญแต่ว่าในตัวอย่างเนี่ยมันมีเหรียญสองบาทด้วยถ้าเราใช้เหรียญสองบาท อ่าสองบาทกับเหรียญบาทเนี่ยเหรียญสองบาทเหรียญหนึ่งก็สองแล้วก็ใช้เหรียญบาทอีกกี่เหรียญเอ่ยสามเหรียญใช่ไหมคะ อ่าหนึ่งสองสาม ก็เป็นห้าบาทเท่ากันนะคะอันนี้ถ้าถ้าใช้เหรียญห้าก็จะระบายสี ช่องห้าบาทอย่างเดียวนะลูกนะเอาแล้วแต่ลูกว่าจะเลือกใช้เหรียญสองบาทกับเหรียญบาทหรือว่าจะเลือกใช้เหรียญห้าบาทอย่างเดียวนะคะและลูกก็แต่อย่าลืม เขียนบอกราคาด้วยนะคะว่าห้าบาทต่อไป เป็นอะไรเอ่ย เป็นหนังสือราคาสิบบาทนะสิบบาทลูกก็ใช้อะไรเอ่ยถ้าเป็นเหรียญสิบก็เหรียญเดียวใช่ไหมลูกอ่าแต่ว่าในเหรียญสิบในนี้มันไม่มีถ้าเป็นเหรียญห้าก็ใช้เหรียญเหรียญห้ากี่เหรียญคะสองเหรียญนะคะลูกก็ระบายเลยนะคะเอาพร้อมกับเขียนบอกราคาด้วยนะคะเอา เมื่อเสร็จแล้วก็ต้องทบทวนดูก่อนพร้อมกับฝึกเขียนชื่อและชั้นด้วยนะคะ